ในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการ อบรมออนไลน์นะครับ ในกรณีที่ใบขับขี่ ห้า ปีขาดต่อเกิน หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะมี สอง รูปแบบนะครับ แบบแรกก็คือขาดเกิน หนึ่ง ปี ในกรณีที่ทำสอบข้อเขียนอย่างเดียวนะครับ ผ่านข้อเขียนก็ทำใบขับขี่ ห้า ปีได้เลย ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือในกรณีที่ใบขับขี่ขาดเกิน สาม ปีไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องสอบข้อเขียน หลังจากสอบข้อเขียนด้วยก็จะเป็นการสอบ ปฏิบัตินะครับ ทดสอบขับด้วยทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ในกรณีที่เราขาด รถยนต์หรือขาดมอเตอร์ไซค์นะครับ วิธีการอบรมออนไลน์นะครับ เข้ามาที่ เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้น ก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ วิธีการเข้าสู่ระบบได้สอนไปแล้วนะครับ ก็คือ บรรทัดบนนะครับ เป็นเลขที่บัตรประชาชน ส่วนบรรทัดล่างคือวันเดือนปีเกิดที่เป็นตัวเลขนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลย นะครับ การเลือกหลักสูตรนะครับ เรามาเลือกหลักสูตรที่ สมัครหลักสูตรอื่นๆนะครับ มาเลือกที่การต่ออายุใบอนุญาตส่วนบุคคล รถขนส่งรถสาธารณะนะครับ เลือกไปเลย จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ การต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลนะครับขาดต่ออายุเกิน หนึ่ง ปีนะครับ จะต้องอบรมทั้งหมด สอง ชั่วโมง ครับ คลิกที่สมัครอบรมได้เลยนะครับ หลักการอบรมเหมือนกันเลยนะครับ ครับ เลือกที่สีม่วงก่อนนะครับ ดูวิดีโอ นะครับ เลือกสีม่วงเลือกภาษาไทยนะครับ ดูวิดีโอให้ครบให้จบ ทุกตอนนะครับ หากมีคำถามคำตอบนะครับ ขึ้นมา ให้เลือกคำคำตอบข้อใดก็ได้หนึ่งข้อนะครับ ส่งคำตอบแล้วจะกลับมาที่หน้านี้นะครับ เมื่อดูวิดีโอไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่อเราดูวิดีโอไปได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ระบบจะให้ เราตอบคำถามภายใน สาม นาทีนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าเรายังอยู่ในหน้าจอไหมนะครับ เมื่อเจอคำถามแบบนี้นะครับ ตอบอข้อใดก็ได้นะครับ ถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ เมื่อเลือกคำตอบแล้วนะครับ ให้กดส่งคำตอบนะครับ วิดีโอหน้าจอก็จะกลับมาอยู่ที่ หน้าจอเดิมนะครับ มีจุดสีฟ้านะครับ ให้เรากดจุดสีฟ้า
สัยในการมองเห็นลดลง
เลื่อนเล่นต่อนะครับ
จากปกติช่วงเวลากลางวันที่อาจเคยมองเห็นได้ไกล
ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือสีดำสีเหลืองตรงนี้นะครับ จะปรากฏขึ้นนะครับ ให้เราคลิกที่สีเหลืองได้เลยนะครับ ตอบคำถามนะครับ อีกประมาณ หกถึงเจ็ด ข้อนะครับ ตอบถูกตอบผิดไม่ว่ากันนะครับ เลื่อนตอบคำถามได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ส่งคำตอบนะครับ คลิกที่ส่งคำตอบ นะครับ กดยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็น คิว อาร์ Code หลังจากที่อบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราสามารถนำ คิว อาร์ Code ตัวนี้ไปแสดงให้เจ้าหน้าที่ขนส่งสาขาขนส่งใกล้บ้าน เพื่อเป็นหลักฐานในการยืนยันการอบรมได้เลยครับ